คือได้ยินข่าวว่าของ FC มาฮอดแล้วบ่พี่น้องคุณยายมันต้มหน่อไม้ต้มหน่อไม้ส้มบ่ยายนี่
ต้มหน่อไม้แล้วก็สิแกง
อ๋อเพิ่นสิต้มหน่อไม้แกงเนาะเอาอั่นออกมาเปิดเบิ่งดูเพิ่นได้ได้อิหยังแหน่คือว่าอั่นได้ของนำ FC มาซั่นดอก
แม่น
อืมโอ้เพิ่นได้
เราเอาอันนั้น
มาแล้ว
ตาก
มันนำนำน้องหวานบ่
แม่น
แม่นบ่
แม่นเจ็บเจ็บกระตูกระตุน
อืมไปหาปลาเมื่อคืนนี่นะ
ครับ
ผมมาใส่มันละปวดเงินถูเงิน
อะ หวัดดี FC เพิ่นซะบัด
สวัสดีค่ะ
ก็ได้รับเพิ่นได้รับของอิหยังก็ยายนี่
ได้รับพวกอันน้ำผึ้งอันที่น้าหวานส่งมาเลยค่ะ
โอ้ของน้าหวานเนาะ
ของน้าหวาน
เอาลองเปิด
จังหวัดแพร่
อยู่แพร่บ่โอ้มาฮอดแล้วเด้ออันน้องหวานเอ้ยของขวัญก็ได้เอ้าโอ้อั่นของฝากบ่ของที่ส่งมาให้
แม่น
ของที่ส่งมาให้ละ
ลองเปิด
เดี๋ยวไปเอามีดมีดโกนเนาะ
ฮอดเด้อ
เออลองเปิดเบิ่งดู
ไปเอาใบมีดอยู่
อืมขอบคุณขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่ส่งมาให้คุณยายกับน้องตั้ง
ค่ะ ค่ะ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆนะหวานที่ส่งยามาให้น้องอีคิว แล้วก็น้ำผึ้งมาให้พ่อเด่นนะให้บ่าวญ้อแล้วก็ให้แม่จันลากับอันน้องตั้งค่ะ ก็ขอบพระคุณหลายๆขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อนะหวานเด้อ
อืม เดี๋ยวเบิ่งผมเออ เดี๋ยวเบิ่งผมนำเดี๋ยวเบิ่งกล้องนำ
นี่เบิ่งตัวหนังสือนะย่านบ่แม่น
ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อน้าหวานเด้อที่อั่นมีก็อันอิหยังก็เพิ่นเอิ้นน้ำใจส่งมาให้พ่อเด่นคุณแม่จันลาน้อง
อืมที่น้ำใจ แม่น
ตั้งเอาเปิดเบิ่งดูตั้ง
ขอให้นะน้าหวานจงสุขภาพจงแข็งแรง
อิหยัง
คิดเงินเป็นเงินคิดทองเป็นทอง ขอให้น้าหวานหันจงอายุมั่นขวัญยืนตลอดไปของ
ครับสาธุ
อ่า
ก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ทุกคนแหละครับเด้อที่ให้กำลังใจพ่อเด่นแม่คุณแม่จันลาน้องตั้งมาตลอดก็ขอขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณทุกคนล่ะที่
อ่า
เบิ่ง
แหก
พ่อเด่นอยู่เนาะ
เออ
อือ
เออมันจะจีบอืม
อือ
อืมจีบเอายังไง
เพิ่น มาฮอดมื้อนี้แหละครับมาฮอดวังใดน่ะน้องตั้งไปบอกพ่อเด่นว่าของมาแล้วว่าซั่น
เออนี่จ้ะ
อะ
นี่นะ
โอ้เป็นขวดน้ำผึ้ง
รส อืมน้ำผึ้งนี่
เป็นยาตัวเพิ่นใส่อั่น
แม่น
เพิ่นให้ใส่หยังกินแหน่
แต่บางเทื่อคนก็ไปผสมเหล้ากิน บางเทื่อเขาก็ไปกิน เอาไปผสมเป็นยา
อืม
ยาแก้สุขภาพเขา
อืม
อันนี้แนวติดโทรศัพท์
ติดโทรศัพท์แบบใด
ครับ ในรถนั่นนะครับ
โอ้
กับแนวขาตั้งโทรศัพท์
อืม
นี่ครับก็ขอขอบคุณเด้อครับ เอ่อ
น้าหวาน
น้าหวานครับ ที่ส่งมาให้
อันนี้ยาอีคิวซี
ครับ ขอบคุณหลายๆครับ
ยังบ่ทันได้เข้าใจเพิ่นให้อ่านอยู่กับนี้
เอ้ย ยาหยังยา
อันนี้ก็ยาอมมันเด้ เป็นสูตรเม็ดน้อยๆที่เอาไปอมกินแก้คอ แก้ลำคอแก้ไอ
เออ ชื่อว่าหยังแม่ยาน้องตั้งอ่านเนาะ
ยาเม็ดซองแดง หมอสี
ยาแก้หยัง
แก้เจ็บคอแก้ไข้หวัดไข้ไอนี่
ยาอม
อ๋อ
ยาอมครับ
ระคายคอเฮาเป็นย่านเป็นโควิดเพราะว่าเราเฮาก็มากินแล้วมันมันระคายคอออก
ยาอม แม่น
แก้หวัดนี่บ่แก้ไอ
ของเด็กน้อยจั่งซี้นะครับ
แม่น
หมาย หมายถึงคือฮ้อนนี่นะ
อ๋อแก้ไอเนาะผมแก้
ครับอืม
แม่น
ไอเนาะโอเค
ครับ
อันซองเขียวๆเด้ซั้น
ให้น้อง ซ่องอ่านดูเตี้ยเอาเล่าบอกเมื่อคืนนี่ล่ะว่าของเฮาซองเขียวเนาะอีหยังพวกนี้ล่ะอันว่าอันมันเป็นสมุนไพรกินกับน้ำร้อนเป็นอีหยังพวกนี้เพิ่นว่า
ยากำจัด ข้าง ทาง หนึ่งศูนย์แปด ตำราหมอสี
ของ
อันนี้ของ ของแม่จันลา เพิ่นให้กิน
อืม
แก้หยัง
เอ่อ แก้โควิด โคบอย
แก้โควิด
แต่ว่าของบักคิวก็มีเพิ่นบอก
<laughs> โควิดก็มีบ่
<laughs>
เพิ่นว่าของบักคิวก็มี
<laughs> มีโควิด เอออีคิวน้อยไปไสวะคือบ่ได้ยินเสียงวะ
เพิ่นว่านี่นะ
อืม
ของบักคิวก็มี
มีก็อยู่ในนี่ล่ะ
ก็เฮาก็บ่รู้ว่าตัวใดหั้นนะ
ผมส่งส่งรูปให้แล้วเด้อ เอ่อ น้าหวาน ผมก็ส่งรูปให้แล้วล่ะ
แล้วจังสิถามเล่าใหม่อีกจังเขาสิเข้าใจหั้นนะ
เออ เออ
เวลากินอืม
ครับ
ว่ากินจั่งใดติ
อืม
อืม
นั่นนะ
น้ำผึ้งสดเลยบ่
อันนี้ประเด็น
เออครับ ขอบคุณหลายๆเด้อน้าหวาน
เอาไปให้เอฟ
ที่ส่งมาให้พ่อเด่น
ซีนำเอาไปใส่ตู้เย็นไว้
ฮะ
ใส่ตู้เย็นไว้ อันนั้นประเด็น
เอาให้เอฟ
อ๋อ
ซี ไอ้บ่าวหยอหั่น
เอาไว้ให้บ่าวญ้อเอาคือเอามาหลายแท้คือ
อืม
อ้าว
คนละขวดแหม
บ่มีตู้เย็น <laughs> บ่มีตู้เย็นอยู่นี่นะ
บ่มีตู้เย็น
ว่าพ่อเด่นถือบ่ได้น้องตั้งเอาไปนำ
ตู้เย็นเสีย
อืม
ครับ
เออ
มาซั้นใส่ถุงให้
จั่งไป เอาเออจั่งไปอั่นขอบคุณเพิ่นซะก่อนเอ้า
อืมเพราะว่ามันมันบ่มีตู้เย็นมันเสีย
อ๋อ
อยากก็สิย่างเอาไปเอาแก้วไปลิ้นเอา
เออ คุณยายไปแช่เอาไปแช่เรือนพ่อเด่นเออ
บ่มีตู้เย็น
ว่า ว่าใจพ่อเด่นหมด
<laughs>
เออ
ครับ
บัดหา เอฟ ซี มาจังสิเอาให้เพิ่น
เออเอออันบ่าวญ้อมาจั่งเอาให้เพิ่นเนาะแช่ตู้เย็นไว้
แม่น ซีบ่าวหยอ
น้องอีคิวสิบ่ไปลักกินซะบ่
แต่ก็
เอาขึ้นไว้สูงๆพู้นแหละ
เสี่ยงไว้เดะเพราะว่าน้องอีคิวไปเปิดตู้เย็นเรื่อยมีนม
แต่ก็
บ่เอาเอา
มีนมอยู่นั่น
บ่แช่ บ่แช่ก็ได้
เออ
บ่แช่ก็บ่เสีย
หรือว่า
บ่เอาใส่เป็นอันนี้ใส่ไปเลย
นอกจากเราสิเปิดแล้วเนาะ
แม่นครับ
แม่นบ่
บ่ครับ เอ่อ เปิด ผมเอาไปเอามาตามธรรมชาตินู่นผมไป
เปิดแล้วก็ปิด
เออ
เอาผึ้งอยู่นี่ล่ะ
ให้มันบ่เสียดอก
ไปเอามาผมก็มาบีบใส่ขวด
ให้เสีย
เอามากิน บ่ได้แช่ตู้เย็นมันก็บ่บ่ได้เสีย
อืม
ถิ้มไว้นั่นก็บ่เสียนอกจากมดแดง
นี่แม่ยานี่แม่อันอันนี้ยาหยังเพิ่นว่าจะมียายาแผนโบราณให้ลิ้นกินเพิ่นบอก
อืม
จั่งถามมันครับ
อ่ะอืม
คลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับก็ขอขอบคุณ
ขอบคุณนั่นนะหวานหลายๆที่รักษา
หลายๆนะครับก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อครับ
ขอให้โลกนี้อย่าสู้ไปต้องไปอัน โกก่อกวนในครอบครัวนะหวาน ขอให้ครอบครัวนะหวานจงมีแต่ความสุขเด้อที่ส่งส่งยามา ให้คุณแม่จันลาก็ได้กับน้องตั้ง กับน้ำผึ้งค่ะ กับอันมาให้อันพ่อดินกับอันบ่าวยอค่ะ
ที่สำคัญก็ให้ร่างกายแข็งแรงเด้อน้าหวานเด้อ
จ้า
เงินทอง
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะหวานก็ได้
มีเงินทองหลายๆ
อืม เพิ่นมีกำไรน้ำใจให้เฮาเนาะให้
ครับผม
ภูมิใจ
เออเล็กๆน้อยๆเราก็ดีใจเบิด
ในตัวเรา
ถือว่า
ขอบพระคุณหลายๆนะหวาน
เออบ่เล็กน้อยแล้วนี่น้ำผึ้งมันแพง
แม่น
ครับผม ก็ขอขอบคุณน้าหวานหลายๆเด้อครับคลิปนี้ก็ ก็ขอขอบคุณขอบคุณ FC ทุกคนล่ะครับที่เบิ่งพ่อเด่นสนับสนุนพ่อเด่นให้กำลังใจพ่อเด่นตลอดมา
อันนี้ให้อัน เด่นเอาไปลูก
อืม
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 พ่อเด่นกับแม่จันลากับน้องตั้งก็ส่ำครอบครัวเดียวกันเด้อ
อันนี้อัน แม่น
อืม
อันอันนี้อันจะไว้ให้บ่าวญ้อกับเพิ่นมาถ่ายมื้อแลง
ครับผม
อันนี้เอาไปเก็บเลย
ครับผมอืม
เอาไป ฝากไว้ในตู้เย็น
ผมก็สิกินกับน้องอีคิวล่ะดิ้นให้เพิ่นนำเออน้องอีคิว
แม่น น้ำผึ้ง
กินเปล่าๆเลยบ่ตั้งรึกินจั่งใดพ่อเด่นก็บ่เคยกินเดะ
จังว่ายังบ่เข้าใจ
กินเอ่อ ถ้าคนเป็นโรคคือโรคเบาหวานขาดความหวานบ่ก็กินกับข้าว
อืมกินกับข้าว
เพราะว่าน้ำ น้ำผึ้งเนี่ยมีแก้บำรุงสุขภาพหลายอย่างอยู่
อืมพอดีละ
ต้องว่าสิถามเราอยู่
ครับ
สิเปิด <coughs> สิเปิดให้น้องอีคิวเพิ่น
สิถามเราอยู่กินใส่ผสมมีหยังแน่น้ำผึ้งแล้วก็ยาอัน นี่ยาอันพวกไอ้ อีหยังอ่านเบิ่งให้เราแล้วสิแนะนำให้
อืม
แล้วก็อัน อันนี้ยาอันที่บ้านของแม่จันลาเพิ่นว่าให้อ่านตามสลาก
อ๋อ
นี่ อันนี้ก็อ่านตามสลากให้น้องคิวกินสีเขียวบอกเราเอา
อืม เจ้าก็ เจ้าก็ให้น้องตั้งอ่านให้ล่ะ
เออนั่นล่ะ
น้องตั้งอ่านเพราะว่า
อ่านตามสลากมันบอกนี่นะ
เออเจ้าตาบ่ดีเจ้าก็ให้น้องตั้งอ่านว่า
เด้อ
อันกินจั่งใดจั่งใดก็ให้
นี่นะกิน
เพิ่น
น้องตั้งบอก
กับอันนี้
อธิบายมาอยู่ก็เดี๋ยวเพิ่นสิโทรมา
อืมจะลืม
อือ
สิถามว่าการกินนี่มันกินจั่งใดนะ กินซงกินบ่หรือว่าจั่งใด
ตัวนี้
เออ
บีบบีบเบิ่งแล้วคือมีเป็นเม็ดนำหั้นนะ
ส่งเราเข้าใจอันนี้ค่ะ หรือว่าอันเพื่อนให้กินกับน้ำผึ้งไปสินะ
เออ เออจั่งถามจั่งถามเลาเบิ่งเออคันซั้นก็ทักไป
ครับ
แล้วก็บอกว่าอ่านสลากเลยเด้อแม่จันลามันอยู่กับตามสลากกินกับอะไรอ่ะ
หาเลา อืมคันซั้นก็ทักไปหาเลา
บ้านนะสิ อืม
เออคลิปนี้เออ
ส่วนหลายก็เห็นแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นกินกับข้าว
ครับผม
ครับ
คลิปนี้เราก็ส่ำนี้เนาะขอบคุณหลายๆคลิปหน้าจั่งเบิ่งคุณแม่จันลาถ้าเฮ็ดแนวกินเด้อผมสิมาถ่ายทำให้เบิ่งครับ
ครับ
อ่าเบื้องต้น
เอาบ๊ายบาย บ๊ายบายนะแม่อะครับผมขอบคุณครับ
บาย
ขอบคุณคุณแม่น้องตั้งเด้อที่ให้พ่อเด่นถ่ายทำ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ